มาเลยจ้าใครที่กำลังมองหาชั้นวางรองเท้านะคะคุณพี่วันนี้นะคะชั้นวางรองเท้าราคาเริ่มต้นแค่103 บาทเท่านั้นเลยจ้ะนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วนะคะอยากได้ชั้นวางรองเท้าหรือว่าชั้นวางอเนกประสงค์ตัวนี้คือสามารถวางได้ทั้งแบบวางได้ทั้งของนะคะหรือว่าวางรองเท้าหรือว่าวางหมวกแขวนกระโปรงกระเป๋าแขวนเสื้อสูทแขวนเสื้อแบบว่า กันฝนเนาะแม่ช่วงนี้นะคะตัวนี้เอาไปวางได้เลยหน้าบ้านนะคะตัวนี้เอาไว้แขวนเสื้อกันฝนก็ได้แล้วก็วางรองเท้าด้วยก็ได้นะคะเขาจะเป็นแบบว่ามีชั้นมาให้เลือกนะคะ2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะคะพี่ๆสามารถเลือกได้ในตะกร้าเลยวันนี้ราคาเริ่มต้นแค่103 บาทเท่านั้นเลยจ้ะนะคะเป็นชั้นเหล็กนะคะเคลือบสีกันสนิมมาให้แล้วอย่างดีจ้ะพี่ๆจ๋ามี2สีนะคะมีสีดำแล้วก็สีขาวตัวนี้จัดเก็บของได้เยอะมากคุณพี่แล้วก็ป้องกันสนิมอย่างที่น้องบอกเนาะตัวนี้เขาเคลือบสีกันสนิมมาให้แล้วค่ะแข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้มากกว่า50โลจ้ะพี่ๆจ๋าใครจะเอาไปวางรองเท้าก็คือวางได้หลายคู่เลยแม่นะคะตัวนี้วางได้หลายคู่เลยน้องดูให้นะคะถ้าเกิด4ชั้นเนี่ยโอ้โหยังต่ำก็คือเป็น10คู่อะแม่นะคะแล้วก็วางพวกของที่ไม่ได้ใช้แบบว่าเป็นประจำเนาะแม่เอาไว้เก็บของได้เลยนะคะส่วนด้านบนเนี่ยแขวนกระโปรงกระเป๋าแขวนร่มแขวนเสื้อสูทแขวนได้หมดเลยนะคะราคาวันนี้เริ่มต้นแค่103 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋าจะวางนอกบ้านในบ้านได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้เคลือบกันสนิมมาให้แล้วจ้ะนะคะมี2สีสีดำแล้วก็สีขาวนะคะใครจะเอาไปแขวนหมวกก็ได้แขวนกระเป๋าก็ได้แขวนเสื้อสูทก็ได้เนาะแม่วางมุมไหนของบ้านก็ได้ก็คือแบบมินิมอลมีใจสุดๆเลยตัวนี้เรียกว่าชั้นวางอเนกประสงค์ค่ะแม่ราคาเริ่มต้น103 บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะมี3ชั้นนะคะ4ชั้นแล้วก็5ชั้นพี่ๆมากดเลือกได้ในตะกร้าเลยนะคะส่วนขนาดมีให้2ขนาดนะคะมี60เซนกับ80เซนค่ะพี่ๆมาเก็บไปได้เลยนะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นนะจาก399 บาทเหลือแค่103 บาท flash sale นะคะคุณพี่จ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะสินค้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นคือใครเข้ามาแล้วเนาะกำลังมองหาชั้นวางของอเนกประสงค์อยากได้ชั้นวางรองเท้าหรือว่าอยากได้ชั้นวางแบบแขวนกระโปรงกระเป๋าอย่างเงี้ยแม่กดตัวนี้ไปได้เลยแล้วราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ขารีบกดรีบเก็บนะเพราะว่าสินค้า flash sale เนี่ยหมดไวมากๆใครสั่งซื้อแล้วนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะว่าสั่งซื้อแล้วจ้าน้องจ๋าเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยแม่นะคะน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยตัวนี้รองรับน้ำหนักได้มากกว่า50โลเลยค่ะพี่ๆอย่างที่น้องบอกเนาะถ้า4ชั้นเนี่ยวางรองเท้าได้อย่างต่ำ10ชิ้น10คู่คุณพี่วางไปเลยนะคะที่บ้านมีรองเท้ากี่คู่วางได้หมดเลยนะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นแค่103 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะมี2ขนาดค่ะพี่ๆจ๋ากดเลือกได้ในตะกร้าเลยนะ ตัวนี้พี่ๆสามารถประกอบเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ ราคาดีมากๆ ราคาแค่ 103 บาท จะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะคุณพี่ใครอยากได้คูปองจะส่งฟรีกดได้เลย หรือใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าใหม่ของน้องเนาะกดติดตามร้านน้องก่อนนะคะ แม่จะได้รับคูปองจัดส่งฟรีกันไปนะคะ ตอนนี้รีบสั่งซื้อได้เลยนะแม่เพราะว่าสินค้า flash sale จะหมดแล้วนะคะตะกร้า flash sale น้องจะปิดแล้วนะใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ